ประเทศใดที่เป็นอำนาจเงาทางเศรษฐกิจของโลกอยู่ณปัจจุบัน พวกเขามี power แค่ไหนในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคต เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปทีละประเทศเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TOMORROW Podcast นะครับ อยู่กับผมอ้ำสุภกรครับ รายการที่จะชวนทุกคนนะครับมาเข้าใจโลกอนาคตกันให้มากขึ้นนะครับ เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจของคุณเองครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในมุมเศรษฐกิจครับ ซึ่งเศรษฐกิจก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับผู้บริหารที่ต้องเข้าใจบริบทของโลกนะครับ ถ้าผมให้ทุกคนจินตนาการตามผมนะครับ นึกถึงประเทศมหาอำนาจของโลกณปัจจุบันเนี่ย ทุกคนจะนึกถึงประเทศอะไรกันบ้าง แน่นอนครับ ชื่อของจีนนะครับหรือสหรัฐต้องเป็นชื่อที่ pop up ขึ้นมาชื่อแรกๆอย่างแน่นอนครับ จีนครับเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจด้านการผลิตและส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ส่วนสหรัฐเป็นประเทศที่เป็นตลาดทุนสำคัญของโลกนะครับกำหนดทิศทางทางการเงินการลงทุนและมีบริษัทเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งแน่นอนครับสองประเทศนี้แข่งแย่งชิงดีกันเป็นที่หนึ่งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาก็มีบทบาทมากจริงๆการต่อสู้กันในครั้งนี้นะครับทำให้ขั้วอำนาจถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน และเกิดสิ่งที่เรียกว่าอำนาจเงาเกิดขึ้นครับ ถามว่าอำนาจเงาคืออะไรนะครับ คือประเทศที่มีอิทธิพลเบื้องหลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ ในการ connect the dot เพื่อให้เศรษฐกิจโลกยังสามารถขับเคลื่อนไปได้ ผมคิดว่าเราควรจะมาเข้าใจภาพรวมของสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าประเทศใดที่เป็นอำนาจเงาทางเศรษฐกิจของโลกอยู่ณปัจจุบัน พวกเขามี power แค่ไหนในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคตได้นะครับ โดยข้อมูลในวันนี้ครับผมนำมาจาก Bloomberg Economics นะครับและ Bloomberg Business Week ได้ทำการสำรวจเจาะลึกข้อมูลทางการค้าและการลงทุนครับ พบ ห้า ประเทศอำนาจเงาครับที่คุมอำนาจทางเศรษฐกิจอยู่นะครับ เริ่มจากผมแนะนำตัวละครก่อนละกันว่าประเทศเหล่านี้มีประเทศอะไรบ้างนะครับ ประเทศแรกคือเวียดนามครับ ประเทศที่สองคือโปแลนด์ ประเทศที่สามคือเม็กซิโก ประเทศที่สี่คือโมร็อกโก และประเทศที่ห้าคืออินโดนีเซียนะครับ เศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้รวมกันแล้วนะครับ จะมีมูลค่าสูงถึง สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าประเทศอินเดียเทียบเท่ากับเยอรมันหรือว่าญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมล้ำหน้าและมีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ พวกเขาได้วางการเติบโตของตัวเองไว้อย่างไรในการสร้างให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นในเชิงเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปทีละประเทศเลย เริ่มจากเวียดนามก่อนครับ เวียดนามเนี่ยกลายเป็นประเทศสำคัญนะครับในฐานะ ตัวเชื่อมโยงเศรษฐกิจ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนโดนัลด์ทรัมป์ของเรานั่นเองนะครับ เริ่มเปิดสงครามการค้ากับจีน มีความตึงเครียดทางเศรษฐกิจ มีการจัดเก็บภาษีสินค้าที่ผลิตกับจีน และเพิ่มการตรวจสอบระบบ supply chain ที่มาจากจีนอย่างเข้มงวดมากขึ้นนะครับ โดยสถานการณ์นี้เองครับทำให้เวียดนามกลายเป็นตัวเลือกสำคัญในการตั้งถิ่นฐานการผลิตในภูมิภาคเอเชีย ที่สามารถที่จะทดแทนจีนได้ถ้าหากว่าให้นึกถึงประเทศหนึ่งที่มีภูมิรัฐศาสตร์ใกล้เคียงกับจีนที่สุด เวียดนามจะเป็นประเทศแรกๆนะครับที่ผู้คนจะนึกถึงนั่นเอง แล้วอะไรเป็นข้อดีในการผลิตในเวียดนามนะครับ ต้องบอกว่าข้อดีที่สุดเลยก็คือค่าแรงนะครับในการผลิตที่ถูกนะครับ ต่อมาคือความยืดหยุ่นในการทำสัญญาทางการค้า เพราะว่าเขาเห็นช่องโหว่ตรงนี้ครับ หลังจากที่จีนเนี่ยถูกลดทอนอำนาจในการส่งออกไปสู่ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะนะครับส่งไปสู่ประเทศสหรัฐนะครับความยืดหยุ่นทางการค้าของเวียดนามเนี่ยก็เลยมีมากขึ้นในการต่อรองและเจรจากับต่างประเทศนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเปิดประตูให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศของพวกเขาได้มากขึ้น และส่วนที่สามครับสำคัญเช่นกันครับก็คือภูมิรัฐศาสตร์ที่ตอบโจทย์ในการตั้งถิ่นฐานการผลิตทำให้เกิดแนวโน้มส่วนใหญ่นะครับของคนที่ทำการผลิตกับจีนอยู่แล้วนะครับเลือกย้ายถิ่นฐานมาที่เวียดนามครับโดยส่วนมากนะครับจะเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขนะปัจจุบันแล้วเนี่ยสหรัฐกลายเป็นคู่ค้าสำคัญของเวียดนามในการส่งออกนะครับคือคิดเป็นหนึ่งในสามของสหรัฐเลยทีเดียว นี่ก็คือความสำคัญของเวียดนามณปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรงงาน Foxconn Technology Group นะครับบริษัทผู้ผลิตหัวต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้จับมือกับบริษัท Apple นะครับและยังเป็นผู้ผลิต Amazon Kindle นะครับเครื่องอ่าน e-book ให้กับ อเมซอน ดอท คอม ด้วยนะครับ ซึ่งบริษัท Foxconn Technology Group ก็ตั้งอยู่ในเวียดนามณปัจจุบันนะครับ ส่วนจีนนะครับ เวียดนามก็ไม่ได้ทอดทิ้งในการไม่ทำการค้ากับจีนนะครับ จีนก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเติบโต จากการเป็นอะไร จากการเป็นผู้จัดหาวัสดุรายใหญ่ที่สุดสำหรับโรงงานที่ผลิตอยู่ในเวียดนามนั่นเองนะครับ ให้นึกภาพอย่างนี้ครับว่าเมื่อจีนกับสหรัฐทำการค้าโดยตรงกันไม่ได้ ต้องหาตัวกลางมาทดแทน และตัวแทนนั้นก็เป็นเวียดนาม เวียดนามรับสินค้ามาจากจีน ผลิตในโรงงาน และผลิตเสร็จแล้วส่งไปให้สหรัฐ นี่คือภาพที่เวียดนามนะครับมีบทบาทมากขึ้นในเชิงอำนาจทางเศรษฐกิจ เรามาดูตัวเลขกันบ้างครับ ในเวียดนามนะครับส่งออกไปให้สหรัฐเติบโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และเวียดนามครับมีการนำเข้าจากจีนสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีเดียวกันนะครับ และสุดท้ายครับเวียดนามก็มีการเปิดแผนลงทุน Greenfield Investment หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีเดียวกันเช่นกันนะครับ เวียดนามเองนะครับยังเป็นประเทศที่สามารถยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้ากับสหรัฐได้ครับ โดยในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ พวกเขาได้ทำข้อตกลงเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์การค้าหรือ Comprehensive Strategic Partnership นะครับ ซึ่งมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือการอำนวยความสะดวกในการมีส่วนร่วมทางการค้า เป็นทางการระหว่างสหรัฐกับอินโดนีเซียนะครับ สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันในระยะยาวนั่นเอง สองนะครับก็คือการมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการศึกษาระหว่างสหรัฐกับอินโดโดยตรงนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือมีการสนับสนุนและการทำวิจัยที่ยกระดับการสร้างงานในประเทศในเชิงยุทธศาสตร์ โดยอุตสาหกรรมการส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเวียดนามคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดในประเทศครับ ซึ่งเติบโตเป็น สอง เท่าในรอบทศวรรษที่ผ่านมา นี่คือภาพที่เวียดนามนะครับได้เติบโตขึ้นมากลายเป็นอำนาจเงาหนึ่งประเทศนะครับที่มีส่วนสำคัญอย่างมากระหว่างจีนกับสหรัฐ และเกิดการจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะครับรัฐบาลเวียดนามยังมั่นใจนะครับว่าตัวเลขของพวกเขามีแนวโน้มจะเติบโตสูงขึ้นได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ เพราะมีแผนการขยายโรงงานการผลิตอีกหลายแห่งเลยทีเดียว มุมแรกนะครับคือประเทศที่เติบโตจากการแก้ปัญหาการกีดกันทางภาษีทางการค้านะครับและเติบโตขึ้นมากลายเป็นอำนาจเงา ส่วนอำนาจที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับอยู่ในยุโรปประเทศนั้นก็คือประเทศโปแลนด์นั่นเองครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รัฐบาลโปแลนด์ประกาศว่าจะสร้างแบรนด์รถไฟฟ้าของตัวเองที่มีชื่อว่า ไอเซรา นะครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าโปแลนด์เนี่ยกำลังมีความคิดที่ทะเยอทะยานเป็นอย่างมาก ในการที่จะปรับตัวเองให้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งในยุโรป โดยหน่วยงาน Electric Mobility Poland นะครับ ได้ลงนามข้อตกลงกับ Geely Holding Group ของจีนในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เพื่อจัดหาเทคโนโลยีสำหรับโครงการนี้ในการผลิตรถยนต์รุ่น Hatchback และรุ่น เอส ยู วี นะครับ มีกำหนดเริ่มต้นในปลายปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ถามว่าทำไมโปแลนด์ถึงเดินเกมในการเป็นโรงงานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของโลกนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะโปแลนด์เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีในเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ดีในยุโรปอยู่แล้วนะครับ เขามีการทำการค้ากับ Volkswagen และ Mercedes-Benz ในการผลิตรถยนต์ในประเทศของเขาเองอยู่แล้ว และการปรับตัวไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็น movement ที่สำคัญมากๆในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งโปแลนด์นะครับเป็นประเทศที่ตามหลังจีนเพียงประเทศเดียวนะครับในการจัดอันดับการผลิตแบตเตอรี่ทั่วโลก ทุกประเทศทั่วโลกณปัจจุบันเนี่ยพึ่งพาการผลิตจากจีน พึ่งพาวัสดุจากจีนนะครับ และด้วยความไม่ลงรอยกันของสหรัฐอเมริกา ยุโรปเองก็มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ายุโรปเองก็เป็นพันธมิตรอันดีกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดนะครับ ถ้าเกิดมีสงครามคว่ำบาตรทางการค้ากันเกิดขึ้นอีกนะครับ ประเทศในยุโรปก็จะมีปัญหามากๆในการสร้าง supply chain ของตัวเอง การมองหา supply chain ที่แข็งแรงและอยู่ในภูมิภาคของตัวเองเลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่ทำให้โปแลนด์เนี่ยกลายเป็นประเทศที่โดดเด่นขึ้นมา มาดูตัวเลขกันบ้างนะครับ ในการผลิตแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ส่งออกไปให้ประเทศต่างๆ รอบยุโรปนะครับ เติบโตถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโปแลนด์มีการนำเข้าจากจีนโตถึง หนึ่ง ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำเข้าวัตถุดิบมาผลิตแบตเตอรี่นั่นเองครับ และโปแลนด์มีการลงทุน Greenfield Investment สูงเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าโปแลนด์ก็จะเน้นการพัฒนา Infrastructure ในประเทศตัวเองนะครับ ดึงดูดให้เข้ามาผลิตในโรงงานของโปแลนด์และส่งออกไปในระยะทางอันใกล้อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน ทำการค้าในภูมิภาคนั่นเองครับ ข้อดีของโปแลนด์นะครับคือพวกเขาเดินเกมเร็ว พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับในการก้าวไปสู่เรื่องของ Net Zero และพวกเขาก็เลือกตั้งหลักที่อุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ในยุโรปในภูมิภาคเนี่ยเขาผลิตกันเป็นเบอร์ต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ มีแบรนด์ดังๆที่พวกเรารู้จักเยอะแยะมากมายเลยที่ต้องการที่จะใช้แบตเตอรี่ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเองไปสู่ Net Zero เช่นกันนะครับ มันก็เลยทำให้โปแลนด์นะครับกลายเป็นอำนาจเงาขั้วที่สองที่เกิดขึ้นในโลกณปัจจุบันครับ อำนาจขั้วที่สามนะครับเม็กซิโก ปัจจุบันเม็กซิโกนะครับแซงหน้าจีนในฐานะผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่ที่สุดให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ และเม็กซิโกกลายเป็นประเทศสำคัญในฐานะประตูทางเข้าออกประเทศสหรัฐอเมริกา ถามว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ย้อนกลับไปนะครับเคสเดียวกันกับเวียดนามเลยครับ ตั้งแต่ที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับกีดกันทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ตั้งกำแพงภาษีที่สูงมากๆในการทำการค้ากับจีนนะครับ เรียกว่าเป็นการยากมากนะครับที่บริษัทจากสหรัฐยังสามารถที่จะทำการค้ากับจีนโดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องภาษีและการตรวจสอบ เราจะเห็นเคสอย่างบริษัทใหญ่ๆที่เป็น top สิบ ของโลกในเชิงเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น Tesla Google Microsoft ที่เลือกเดินเกมในการไปตั้งโรงงานแห่งใหม่ตามประเทศอื่นๆที่มีทรัพยากรที่ดี มีระบบ Greenfield Investment ที่น่าลงทุนนะครับ อย่างเช่น อินโดนีเซีย เวียดนาม แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศนะครับที่ไม่ได้มีเงินทุนสูงถึงขนาดว่าสามารถไปตั้ง Gigafactory ของตัวเองได้ รวยขนาดว่าจะไปสร้างอะไรใหม่ๆได้ โดยที่ไม่พึ่งพาจีนนะครับ หลายๆประเทศก็ยังคงต้องใช้ supply chain จากจีนอยู่ เม็กซิโกก็เลยเป็นประเทศที่ประเทศจีนเนี่ยใช้ในการแก้เกมในการทำการค้ากับบริษัทที่ยังอยู่ในสหรัฐอยู่ แต่ไม่ได้สามารถที่จะทำการค้ากันได้โดยตรงนะครับ ดูจากภาพตรงนี้ก็ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะพูดง่ายๆก็คือจีนเลือกที่จะย้ายถิ่นฐานนะครับ การตั้งโรงงานการผลิตของตัวเองเนี่ยจากประเทศจีนโดยตรงนะ เลือกไปทำการสร้างโรงงานอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกแทนครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นเม็กซิโก แน่นอน ชายแดนของพวกเขาติดกับสหรัฐอเมริกา นี่เป็นเรื่องแรกที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ส่วนที่สองก็คือกำแพงภาษีระหว่างเม็กซิโกกับสหรัฐเนี่ยมันต่ำนะครับ และการทำให้สินค้ามัน made in Mexico เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหากับสหรัฐนะครับ แต่ว่าเราก็รู้กันดีว่าสุดท้ายก็เป็นบริษัทของจีนอยู่ดีนะครับ เกิดสิ่งที่เรียกว่า win-win situation ระหว่างบริษัทที่เป็นกลุ่มทุนในสหรัฐที่อยากทำการค้ากับจีนอยู่ แต่ไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับรัฐบาล เม็กซิโกเป็นประเทศที่ส่งออกไปให้ประเทศสหรัฐนะครับ โตถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ และเม็กซิโกนะครับเป็นประเทศที่นำเข้าจากจีนโตถึง หนึ่งร้อย อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวกันนะครับ และเม็กซิโกยังเป็นประเทศที่สามารถดึงดูดนักลงทุนมาทำ Greenfield Investment ได้สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวกันเช่นกันครับ ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันในเม็กซิโกมีการลงทุนจากบริษัทจีนเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงปัจจุบันนะครับ คิดเป็นเงิน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ นั่นเท่ากับว่าประเทศเม็กซิโกณตอนนี้นะครับ มีเจ้าสัวจีนไปตั้งนิคมอยู่เยอะมากๆนะครับ ในการทำการค้ากับสหรัฐนั่นเอง นี่คือเซินเจิ้นสาขาสองก็ว่าได้นะครับ ความหน้าที่สี่ครับ คือประเทศโมร็อกโกนะครับ ตอนที่ผม research ข้อมูลเนี่ย ผมไม่คิดว่าเป็นประเทศนี้เลยนะครับ แต่พอยิ่งอ่านไปก็ยิ่งรู้เลยนะครับ ว่าประเทศที่ถือครองทรัพยากรสำคัญของโลก คือประเทศที่จะเป็นผู้คุมเกม คุมชัยชนะในอนาคตนั่นเองครับ โมร็อกโกเป็นแหล่งที่สำรองฟอสเฟตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถามว่าทำไมฟอสเฟตถึงสำคัญนะครับ เพราะฟอสเฟตนะครับเป็นแร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟตนะครับ หรือว่า แอล เอฟ พี นั่นเอง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่นิยมใช้เป็นอย่างมากในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าณปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ประเทศเม็กซิโกก็คือเพื่อนรักของจีนณปัจจุบันครับ ผมว่าโมร็อกโกคือเพื่อนรักของสหรัฐอเมริกาณปัจจุบันนะครับ คือประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่สามารถทำการค้ากับสหรัฐอเมริกาได้ในทุกแง่มุมเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง จากการสำรวจนะครับ โมร็อกโกเติบโตกว่า สิบห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ จากโปรเจกต์ Greenfield Investment ซึ่งเติบโตปีเดียวนะครับ มากกว่า ห้า ปีรวมกันก่อนหน้าก่อนที่จะมีสงครามทางการค้า นี่เป็นประเทศที่เติบโตขึ้นได้จากวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆครับ มาดูที่ตัวเลขกันบ้างนะครับ โมร็อกโกส่งออกให้สหรัฐโตถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ โมร็อกโกเป็นประเทศที่มีการนำเข้าจากจีนโตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโมร็อกโกนะครับเป็นประเทศที่มีการลงทุน Greenfield Investment แบบ New High สุดๆนะครับ เก่งที่สุดในทั่วโลกเลยนะปัจจุบันก็คือ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่านอกจากทรัพยากรวัตถุดิบที่เขามีที่สำคัญมากๆอย่างฟอสเฟตแล้วนะครับการเปิดกว้างทางการค้าขายที่เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วนะครับ สิ่งที่มันเป็นข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือเขาผูกมิตรกับสหรัฐไว้อย่างแน่นแฟ้นครับ ในขณะที่หลายๆประเทศนะครับหันหลังให้กับสหรัฐเริ่มที่จะไปเข้ากับจีน เพื่อที่จะทำการค้าร่วมกันนะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่เรียกว่าสามารถที่จะดีกับจีนก็ได้ และก็ยังสามารถลงทุนกับสหรัฐได้ในจำนวนมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการผูกมิตรกฎหมายทางการค้าร่วมกับสหรัฐไว้นะครับ กฎหมายนี้ครับเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เสนอส่วนลดสำหรับการขายรถยนต์ไฟฟ้า ที่มีเนื้อหาตรงตามเกณฑ์การผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับ รวมถึงนะครับชิ้นส่วนและแร่ธาตุที่มาจากประเทศที่มีข้อตกลงทางการค้าเสรีกับสหรัฐจะนับรวมในข้อกำหนดเหล่านั้น ซึ่งโมร็อกโกนะครับก็เป็นประเทศที่ได้รับส่วนลดทางภาษีสำหรับการขายรถยนต์ไฟฟ้า และเป็นประเทศที่มีวัตถุดิบของตัวเอง นี่ก็สองเด้งแล้วนะครับที่ ทำให้การผลิตในโมร็อกโกเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากกับการทำการค้าขายกับสหรัฐ อินโดนีเซียครับเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ และอินโดนีเซียก็กลายเป็นประเทศที่สำคัญในเชิงเศรษฐกิจไปโดยปริยายจากสิ่งที่เขามีแต่เดิม ปัจจุบันอินโดนีเซียนะครับยังถือครองทรัพยากรสำคัญของโลกอย่างนิกเกิลนะครับ ซึ่งนิกเกิลนะครับก็เป็นวัตถุดิบหนึ่งที่สำคัญมากๆในการกลั่นนะครับและไปสร้างเป็น อี วี แบตเตอรี่ได้เช่นกัน เขาสามารถที่จะดึงสหรัฐนะครับมาสร้างฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง เทสลา ก็สร้าง Gigafactory นะครับในอินโดนีเซีย ส่วนจีนเนี่ยถามว่าดึงมาทำอะไร ดึงมาสร้างโรงงาน supply chain ในการกลั่นวัตถุดิบของเขานะครับก็คือนิกเกิลที่มีในประเทศเนี่ยเพื่อสร้างแบตเตอรี่ส่งออกไปทั่วโลกได้เช่นกัน นี่เป็นหนึ่งในประเทศที่ดึงทั้งโรงงานที่เป็นแบรนด์ผลิตรถยนต์นะครับ แล้วก็โรงงานที่ผลิตวัตถุดิบมารวมกันในประเทศได้ทำให้อินโดนีเซียเติบโตเป็นอย่างมาก มาดูที่ตัวเลขกันบ้างนะครับ อินโดนีเซียนะครับส่งออกไปให้สหรัฐโตถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ อินโดนีเซียมีการนำเข้าจากจีนโตถึง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ และอินโดนีเซียมีการลงทุน Greenfield Investment สูงขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีเดียวกันนะครับ เราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับว่านอกจากสหรัฐและจีนแล้วที่เป็นมหาอำนาจของโลกนะครับ ประเทศที่เป็นอำนาจเงา ห้า ประเทศเหล่านี้ครับ คือประเทศที่ขาดไม่ได้จริงๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปสู่โลกแห่งอนาคต จากบทเรียนทั้งหมดนะครับ เราเห็นเรื่องอะไรบ้างสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ายังมีอีกหลายประเทศนะครับที่สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นอำนาจเงาได้ ถ้าพวกเขานะครับมี movement ที่ชาญฉลาดมากพอในการ catch up กับเศรษฐกิจโลก รวมถึงนะครับประเทศไทยด้วยที่กำลังพยายามเปิดประตูสร้าง Greenfield Investment ของตัวเอง พยายามดึงดูดนักลงทุนมาสู่ประเทศของเรา ยังไงเรามารอติดตามกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับเศรษฐกิจในประเทศไทยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ของ TOMORROW นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำหรับการเรียนรู้เรื่องอนาคต และนำมาปรับใช้ในการวางแผนธุรกิจของคุณในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำสุภกรลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ